ไม่ไปไหนอีกแล้ว
สวัสดีค่ะพี่น้อง อย่าเฝ้าไปดู
บ่ได้ปันใสเลยบัดนี้
เนี่ย
สามรอบแล้ว
เกิดอีหยังขึ้นจ้ะ
อ้ายกำลังเฮ็ดกำลังซักผ้าอยู่
เอียง
มาให้สัมภาษณ์หน่อยนางเอกป๋อมแป๋ม
ค่ะทุก
ออร่าเลยไปแบบ
อีหลี
โอ้ยเนาะ
ทุกท่านคะเราไปวงนู้นเราไม่มีพี่อมแอมกบค่ะ เพราะว่า อยู่นี่ไม่มีแอมกบมูนะ
ออร่าเจอจรัสเลยของสาวเฮาพี่แก้มสวัสดีครับ
พระเอกช่อง โอ๊ย สวัสดีค่ะ
ป้าพี่แก้มคือแต่งหน้างามแท้
สวัสดีครับ
มันสิเยอะเรานี่
สิไปไสเนาะจ้า
พระเอกพระท่านนี่มาอยู่
อยากจะบอกทุกคนว่า
ไอ้นนท์ก็จะไปหาพระเอก
อยาก
หนูท่าเมลอนเมลอนให้หน่อยเร็ว FC ชอบมาก เออ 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 เดี๋ยวไอ้เง่า
ไม่ต้อง
เดี๋ยวเบิ่งแล้วเบิ่งไอ้เง่าอันนี้เอาเอาไหมเอาไหมเขาสั่นเอา
อาจจะเป็นโรคจิตเนาะ
อันนี้พี่จะจับให้มาเอาเมลอนให้ไอ้เง่าเบิ่งเนี่ยไอ้เง่าไอ้เง่าแล้วอยากเห็นอะ อันหนึ่งสองสามอีเมลอน เมลอนเมลอนเลย
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งใจเย็นเดี๋ยวรอให้หน่อยคลิปนี้มันจบ
เอา
เอาหน่อยคลิป
ขอหน่อย
เล็กอุ้ยมี
ขอหน่อย ขอหน่อยคลิปนี้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาคลิปกัน
โอเคป๋อมแปม
อยู่นี่ละอยู่นี่ละ
มาบ่ได้พอน้อง
เราดูคลิปนะอ่าป๋อมแปมตั้งแต่
บ่ได้พอเป็นเดือนละพี่น้อง
ตั้งแต่ออกมา
มานี่
ครั้งแรกแล้วไอเพลงไอสะบัด
แกงขี้เหล็กแล้ว
สะบัดท้าย
ไม่ใช่สะบัดเมลอน
สะบัดท้ายสะบัดท้าย
หนูรู้สึกว่ามามาครั้งนี้ป๋ามดจะพูดเสียงดังขึ้น
กินยังไงวะไปจอม
เออ
ไม่ใช่
หมายถึงว่าพูดแรงขึ้นปกติป๋ามดจะสวัสดีครับ
ไม่ใช่
เออ
เพราะว่าอันนี้ถูกใจไง
เออถูกใจ
ต้องให้ชาว
ปามดอยากเห็นกับตาใช่ไหม
ชาวแฟนคลับ FC เขาเขาได้รู้อ่ะเดี๋ยวได้ชมคลิปดีๆคลิปเด็ดของ
เตย เตยกันยังมา
เออ
น้องปอมแปมนะครับ เมลอนเมลอน
อีหลี
เสียงดังเพราะชอบไง
อันนั้นก็เจงเป้งเด้
ถ้า
อ่าสุดยอดอยู่แล้ว
อันนี้ก็ยังนี่
เออกับกับไอ้เหย้าไอ้เหย้าไปเลยห้าวเพื่อน
อ่า
พี่จงโป่ง
ไม่เดี๋ยว เนี่ยเอาปอมแปมหันมาเลยกล้องทุกกล้องเออไม่หันหันก้นมาทางนี้
เออ ไปเลยไอ้เหย้า อ้ายมานี่มาหนูจำให้สามกล่องเลยนี่มา
ไม่
เมื่อเมื่อพี่ยาวอยากเป็นเจงเป้ง
เออ เอออ่ายาวอ่ายาว
เอา เขาต้องเต้นท่าพร้อมกันเด้นี่เมลอนอีเมลอนเมลอนเลย
เออเออเออ
เอาไป
ต้องต้องให้
หนึ่ง
น้อง
ไอ้ยาว
สองสาม
น้อง
เฮ็ดเด้
เมลอน
เมลอนอีเมลอนเมลอนเลย
เมลอนอีเมลอนเมลอน
เม
ก็หันหน้ามาหาเขาสันตัวห
อันนี้
เออ
อันนี้เจ๋งโป้งเหรอเนี่ย
พี่จงโป้งค่ะ
พี่จงโป้งอีพออีพอ
หนึ่งสองสาม
ติดโป้งมาสั่น
เมลอนอีเมลอนเมลอนเลย
มีก็ผิวแต่ว่า
เมลอน เอามามันคักคนนี้เด้เจงเป่งเจงเป่งมันเห็นคักเด้
เออ
มันต้องเสริมเปล่าเก้าอี้อะมันไม่เท่า
อ่ะ
เง่าเพื่อน
ป๋อมแปม
สู้
เมลอนหันก้นมาทางนี้หน่อย
เราต้องสู้
หาตัวซอย
นะมาเอ้ย
อุ้ยป่าไม่
ป๋าหม
เออ
ได้ไม่ได้ไม่ได้
ด
เหรอ
ป๋าหมด
เราต้องเราต้อง
อ้าวแฟนคลับ FC ไปดูในคลิปนะครับผมเขาไม่ธรรมดา ก้นเนี่ยโห
เออ
ก้นกันเหลืองกับอะไรอะเขาเรียกเขาเรียก
ติดเหลืองแฮะ
จริงป่ะ
ติดเหลืองแท้ๆเฮาคลิปนี้
รอรอเพลงพี่แอมครับอีกวันหนึ่ง
พรุ่งนี้ค่ะ ฝากด้วยนะคะ สาวทอผ้าไหมเก้าโมงเช้าค่ะ ตั้งนาฬิกาปลุกเลยเพราะว่าหูว่าทุกคนบ่ตื่นแน่นอน <laughs> ต้องตั้งนาฬิกาปลุกนะคะ
ไม่พรุ่งนี้บอก
ใช่ครับ
ตื่นพรุ่งนี้บวงสรวงไง
โอ้พรุ่งนี้บวงสรวงพอดีเลยพี่นนท์สวัสดีค่ะ
ต้องตื่นทุกคนนะตั้งแต่หกเจ็ดโมง
บวงสรวง
พี่นนท์สวัสดีค่ะอ๋อมื้ออื่นบวงสรวง
อ๋อ มาค่ะบวงสรวงค่ะมาค่ะ
พรุ่งนี้บวงสรวงแสดงว่าทุกคนตื่นนะคะ
กี่อยู่ร้อยเอ็ดด่วนมีเฟียดแล้วบ่เรียนเร็วๆเฝ้าที่สุดในโลกเมนเอารถตู้ไป
ฝ่าวที่สุดในโลก
เฝ้าอยู่ในโลก
ไปหาพระเอกพระเอกแม็กกี้
ประมาณบ่ายสาม
บ่ายสามฮอดหกโมงแลงแม่นอีหลี
ไล่สด คิดว่า
พี่แก้มนาสิบ่ยื้อก่อนบ่
เหนืออีหลีไอสิเป็นลืมปอบก่อนสิไปเกี่ยวหญ้าซะกันกันกับสิกับโอ้ยได้อยู่เด้เนาะโอ้ยก็ยังสิไปเกี่ยวหญ้าอยู่
มันมัน มันขึ้น มันขึ้นหนามากแม่นแต่เช้า สวัสดีค่ะ
ไม่แต่สามถุงปุ๋ยบนแน่หนู
ดูพอดูพ่อดูค่ะ
เสียดายหญ้าเนาะ
เกิดเป็นคนนะแมน
แล้วก็กันจะตัด
อีหลีเราดูค่ะ
คืนนี้จะเกี่ยวอีกไหม
ฮะ
คืนนี้จะเกี่ยว
ก็นี่ไงก็ไป
มันนี้เปิดพี่น้องเปิดวงเปิดวงสอง
ก็จะรอนี่ไงแล้วก็เราก็ไปเกี่ยวหญ้า
เปิดวงสองกับใหญ่สองก็เดียแรงคุบสุดได้หน่อยพี่น้องค่ะสุดพี่แอมหางพี่สุชุด
รอ มันหลอนแล้ว
อีหลี
ให้เด็กหน่อยใส่พี่น้อง
มันหลอนแล้วมันหลอนแล้วเขาต้องไปตัดคุณ
มีเด็กก็จะ
แล้วแล้วเอาไปแก่แล้วแม่นบ่ใส่ได้บ่
หนาของนักดนตรีวันนี้
ใส่ได้แล้วเขาก็สลับกันใส่เลยสามสี่คนก็
เออสุดยอด
ขอบคุณพี่แอมแอมแอมประจันพี่ออมแอมกับพี่สุด้วย
อันนั้นน่ะบูชาต่อพี่สุสามพันพี่สุก็ให้ราคาน่ารัก คือมันซูมใส่หน้าหนูคักแท้
ก็จะให้ไอ้โปรโมทโฆษณาอันเพลงอื่นเห็นไหม
กะ เก่าเก่าโมงเช้าเด้อจ้า สาวทอผ้าไหมเด้อจ้า
เออคือพอดีแล้วก็จะวงสวงเราก็ได้เบิ่งเพลงไปนำฟังเพลงไปนำเนาะ
เป็นอีกเวอร์ชันหนึ่งนะคะ แม่นค่ะ
ปีหน้านี้ต้องให้ป้าโจเปลี่ยนสู้พี่แอมเหมือนที่บอกเรียบร้อย
อ่ะเอาหยังคัน
ปีหน้า
เอาเมลอนบ่
เอาเมลอน
เม
เอออาจจะตายนี่เลยเนาะอีหลี
ต้องต้องต้องให้พี่แอมได้แบบได้เซ็กซี่บ้างใช่ไหม
แมน เซ็กซี่เนาะ
มันต้องผิวแบบแบบ
อย่าเด้ออย่าเด้อเฮ็ดเป็นอยู่เด้อเออ
เออทุกคนยังไม่ได้ไปดู To Be Number One พี่แอมนะจะบอกให้
อีหลี พ่อกันชัยสวัสดีค่ะ
เมลอน
เอาเขาจะจนเกาแล้ว
การชัย
อย่าบัง
ไม่การชัยเต้นก่อนได้ป่ะรู้ว่าเย็นเนี่ย
ผมไม่เต้น
เงอ
รู้หน่อย
ผมหมดอายุไขแล้ว เอาเต้น หมดแล้ว เต้นน้ำมันเอาเต้นเมลอน
หนึ่งสองสาม
พอเป็นโรคสีโศกน้ำไส้
โอ้ยูทูบเบอร์เฮาแหม่ป๊าดมาฟังนี่พี่น้องอุ้ยพี่สู่แกงขี้เหล็กได้นั่น
นางกินข้าวอยู่ผู้เดียว แกงกินเล็กก็มีแตะกร้างเอารถเบิ่งได้พุ่นน่ะ
ดูนี่หนูอยากกินแกงใส่หนังกันไหม
เดี๋ยว เดี๋ยว มีแตะกร้างยำกับบ่ขาดแต่ก็แซ่บแซ่บ
แกงขี้เหล็กใส่กะ
นี่แม่ ไม่แต่ว่ามันแข็งแม่นี่แม่
พี่สู่หันหน้ามา ครับผม เราจะไปเข้าห้องน้ำ
รอพบเจอกันได้เลยนะครับ
ลอนเหมือนมัน
หนูแต่ว่า
กลุ่มปิดที่
อันน้องค่ายน้ำท่วมบึงกาฬน้ำท่วมเด้
เข้า ผู้ติดตามสาวน้อยเป็น
จะได้ไปไหมล่ะยี่สิบเอ็ด
ที่สาวน้อยเป็นแฟนแฟนเพจตามคนติดตามเพจงานนะครับหรือว่า
พื้นที่ที่ไปเล่นนั่นไหม
นั่นเหลียว
กำลังติดตาม
ถ้าไม่ได้ไปก็
พี่นิกกี้ยี่สิบเอ็ดพวกหนูยังปกติใช่ไหม
ได้ เดี๋ยวรออีกที เดี๋ยวรออีกทีครับ
ลุ้นลุ้นลุ้นว่าจะได้
ใช่ใช่ใช่
ดูเปิดวงไหม
แต่ที่แน่ๆเข้ากลุ่มสบาย
ไม่ค่ะ หนูว่าจะเดินถ่ายคลิปค่ะหนู
หนูอะไร ไม่ได้ หนูมีงานจ้ะ
เออหนูมีงาน
หนูมีงานนะจ๊ะวันที่ยี่สิบเอ็ดอะ ซีวีเลยวันนี้ มีงานนะว่าจะติดงานเข้ามาใหม่ในล่าสุด
มันเป็นอย่างคือ
ก็เจ้าจ้างล่าสุดอะ
เพิ่นใหญ่ไปหยิบสองค่ะบะ
ง่ายไปใส่อีกยี่สิบเอ็ดเลยแล้ว
วงสองสุดปังค่ะ
เนี่ยเขาจ้างแล้ววันที่ยี่สิบเอ็ดอยู่จังหวัดยังก็คือบึงกาฬอยู่บึงกาฬวันที่ยี่สิบเอ็ดสาวน้อยลำเพลินโชว์
นางเอกป๋อมแป๋มเฮา วงการ
จ้างแอดมินตี
หนูจะทิ้งแอดมินไว้ตรงนี้ค่ะ แล้วหนูจะขับรถไปเอง
เออ
เออตรง
จ้างไม่จ้างแอดมินอีกคนนึง
หนูต้องหาเพิ่มอีกคนนึงค่ะ
ใช่เอาแอดมินไปอยู่กับสาวน้อยเพชรแพงคนนึงแล้วก็เอาแอดมินไปถ่ายสาวน้อยลำเพลินโชว์อีก
ไม่เป็นไรค่ะวันไหนหนูไม่มีงานหนูก็ไปกับสาวน้อยเพชรบ้านแพงค่ะ
เออ เลิศค่ะ
ไอ้แต่งานโอ้ยนั่งมานั่งรถมากับบอสวันนั้นมีคนโทรมาเต็มเลยลำเพลินโชว์เลยครับปึ๊บสาวน้อยลำเพลินโชว์มือนั่นมือนี่
วงวงสองก็สิเต็มคือกันล่ะอืม
มีนาเริ่มเต็มแล้ว
อีพ่อคือบ้านบ่งานมาหลายดอกหาเลยบ่ง
โย้ย
มันเข้ามาเรื่อยๆค่ะ
ลาก็พี่ฮอดดีโทรไปพอดีละอ้ายงานบ่เต็ม
บางๆเขาก็ไปสาวน้อยเป็นแพงดี
เออท่านบางเขาก็ไปคืนซ้ำหน่อยท่านเขาก็ไปหาถ่ายคลิปว่าซั่น
อ่า
ไอ้ฮอดีเลยว่า
บ่ว่างดอกล่ะ
แต่ว่าพอจบว่ามกรามันหลายเติบแล้วเด้
มีนาเกือบเต็ม อุบลศรีสะเกษอุบลเยอะสุดมีนาเนี่ยน่าจะเกินครึ่ง
ป๊าดอุบลบ่โอ
แมน้นะ
ย กลับบ้านเกิดกลับบ้านเกิด
อุบลเยอะมาก
พี่แอมต้องไปขึ้นวงสองเนาะ
อุบลหลายวะ
อุบลแปดมือเนาะกลุ่มผ้าไหม
มีนานี่ล่าสุดสิบเอ็ดวัน แต่น่าจะเกินแล้ว
อุบลลำเพิ่นโซ่เต็มอากหลาก
ใช่ไหมครับ
เต็มจนว่าอันก่อนสิมางานพอกันใช่
ตอนนี้ลามาศรีสะเกษแล้วเด้ มาศรีสะเกษแล้วก็สุรินทร์โคราชอยู่อยู่เส้นนั้นหมดเลย เดือนมีนานี่แต่อุบลหลาย
ป๊าด ก็สิหลายคือกันกับวงหนึ่งนี่แหละเนาะค่ะจักหน่อยเพราะว่าเจ้าภาพเจ้าภาพ
แมน แมน
ปีปีนี้วงหนึ่งใส่หลาย
อันนี้แล้ว
วงหนึ่งแถวนี่แถวเฮ้านี่ กับโซนไปทางพุ่น
ชัยภูมิบ่
ศรีสะเกษบ่ปานใดบ่อ้าย
แมน บ่บันไดครับปีนี้
ยโสมีบ่ครับยโส
ยโสจังหวัดเฮาเพิ่น
ยโสกับสิมีอยู่หลาแต่ว่า แต่ว่ายโสมันเป็นจังหวัดกำกึ่งไหม
พวกหนูเป็นจังหวัดทางผ่าน
เออยโสมันแบบเป็นจังหวัดแบบกำกึ่งคือกับมันมีจังนึงกะเอ้าละเอียดซะจังสิ
แม่น
เจ้าเลยเราบ่จ้างมันแปลกเด้
ไปเฮ็ดไหลที่ละเอ็ด
แม่น
คันยโสได้จ้างหมอลำแสดงว่างานใหญ่เติบ
แม่นก็คือใหญ่เติบพี่ดี
อำจังหวัดเฮามันเป็นจังหวัดแบ่งแบ่งจากอุบลเนาะ
งานแบงจากอุบล
แม่หนูฝาก FC หน่อยติดตามวงสองหน่อยค่ะ
ฝากทุกคนทุกท่านนะคะ อันขอให้ทุกคนทุกท่านมาดูหนูด้วยนะคะ หนูอยู่นี่ค่ะ ยังเป็นอยากหยอกเข้า
เมลอนก็ได้
ฝากมาเบิงไม่หล่อนด้วยนะคะพี่ดอกค่ะ
เออ
ผู้ใดมา
ออ
อออมาบอกอันนี้ก็
โอโอมาแล้วเหรอ
ออมาแล้ว
อออ
โอโอมาแล้วโอโอมาแล้ว
ออมาแล้ว
ฝากพี่น้องไปเบิ้งพวกหนูนั้นไม่เด้อค่ะ วันที่ยี่สิบเอ็ดพวกหนูอยู่บึงกันค่ะพี่น้อง
ครับผม
แม่นบ่ล่ะ
บึงการบึงการ
อำเภออะไรคะพี่นี่
ยักษ์ต้องเปิด
ไปเบิ่งนางเอกบ่อาบน้ำนี่นะ
ค่ะโซ่พี่ไซบอก
สวัสดีครับ
อีหยังพี่ไซพี่ไซนี่แหละ
เดี๋ยว เดี๋ยวจังเบิ่งอันโปรแกรมข้างหน้าเพจนะคะ
ค่ะพี่น้องคะฝาก
พี่น้องคะให้กำลังใจน้องป๋อมแป๋มนะคะ
ฝากมาเบิ่งวงเรื่องแท่นหนูนั้นด้วยค่ะ
<laughs> ยี่สิบเอ็ดนี่ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะขอบคุณครับ